ทั้งสองกินอิ่มแล้ว ใบโบกใช้หัวดันภูผา ส่วนใบบัวดึงแขนภูผาไปที่เนินดิน เหมือนจะบอกว่าอร่อยอร่อย กินสิกินสิ ภูผาหัวเราะบอกว่าไม่กินไม่กิน คนกินข้าวไม่กินดินโป่ง
มีน้ำใจ ลุงวันและป้ามาลีมีลูกชายคือพี่หมอกและลูกสาวคือพี่ไหม ทั้งครอบครัวดูแลต้อนรับภูผาและน้ำใสเป็นอย่างดี ภูผาและน้ำใสไม่อยู่นิ่งเฉย ช่วยงานบ้านทุกอย่างเท่าที่จะทำได้
ความสุขอยู่ที่ไหน อยู่ที่ใจเราแน่เลย ซึมซับความคุ้นเคยสะสมไว้ในชีวิต ชนบทสดสะอาดธรรมชาติกล่อมเกลาจิต งดงามยามพินิจแสนเรียบง่ายคลายกังวล